สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ bacon remix นะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติมารีวิวสกิน WaVe Dark Currents Sinestrea ครับ โอ้โห สวยงามมาก น้องเขาเนี่ยอยู่ในวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับ วง WaVe มีทั้งหมด 4 คนด้วยกัน เปิดตัวไปแล้ว 3 คนนะครับ ก็จะมี DiaoChan Liliana Yena แล้วก็คนสุดท้ายนะครับ ก็น้อง Sinestrea สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าสวยงามขนาดไหน นี่นะครับโมเดล Sinestrea นะครับวง WaVe เดินเท้าเปล่าด้วยนะ เดี๋ยวดูตอนเขาหลับหน่อยดีกว่า ตัวเล็กน่ารักจังอะ skin เป็นสีม่วงนะครับโอ้โหสวยงาม เดี๋ยวขอดู skill หน่อย ตีไหมฮะ แล้วก็ระเบิด skill ระเบิดเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวลองเลือกหน่อย ดูดึงเสียงเพลงออกจากล่าง แล้วก็ดูเดี๋ยวเราดูท่าบัตรเลยชั่วครับ พอตายแล้วมีอะไรด้วย แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ถึงแม้ว่า skin สวยขนาดนี้ เขายังมีท่า warp ให้ด้วยนะครับ นี่ดู แถมยังมีเอฟเฟกต์ออกจากบ้านอีกนะครับ ดู คลื่นเป็นเสียงดนตรี ผมใส่ไอ้นี่มาด้วยนะครับ เมื่อ kill เขาจะมีเอฟเฟกต์ kill ใช่ไหมผมใส่มาด้วย ขอดูหน่อยว่าเท่แค่ไหนมา เจ้าอีน่าวง WaVe เป็นเหยื่ออารมณ์ที่ดี ป๊าบนี่ เท่เหลือเกิน ไปเดี๋ยวเราไปเอา skin นี้ไปลองเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามในการเปิดตัวว่าอลังแค่ไหนนะครับ อ๋อเหมือนกันทุกตัว เฮ้ยเดี๋ยว อย่าบอกนะว่าทีมเรา มาทั้งวง นี่ก็เปิดคอนเสิร์ตได้แล้วดิ เป็นแนวธีมอวกาศนะครับผมเป็นคอนเสิร์ตอวกาศให้มนุษย์ต่างดาวดูนะครับ เรียบร้อยไปเที่ยวคอนเสิร์ตนะครับน้องๆ ปัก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 หน้าสั่นหน้าสั่น เปิดครับเปิดครับเปิดครับสวยครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยหัวขาดไปดิโอ้โห ดูคอนเสิร์ตไหมน้องนี่ โอเคเราจะเดินตาม CEO ครับนำเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดเวทีขึ้นมาไอ้นี่ผู้ชมเรา ไอ้นี่อะไรเนี่ยมีคนมาไม่ทันนี่มีคนมาไม่ทัน ลูกเจ้าของค่ายมาช้าอย่างงี้ <laughs> ลูกเจ้าของค่ายจัวไปเรารวมวงอีกรอบนึง รวมวงจัดคอนเสิร์ตอีกรอบนึงปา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 ใครขึ้น ปั๊บตึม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  แหน่แสบหน้าแสบหน้า ไอ้นี่หนีคอนเสิร์ตเหรอฮะหนีคอนเสิร์ตเหรอ ปื๊ดชาร์จ ตูม เก๋าเหรอเก๋ากับวง WaVe เหรอเก๋ากับวง WaVe เหรอไม่รู้แล้ววง WaVe นี่มีแต่นักเลงเว้ย เรียบร้อยนักเลงวง WaVe skin สวยมากนะครับ สวยทั้งวง เดี๋ยวนะ MVP คนเดียวเหมือนได้ MVP 4 คนเพราะว่า skin เหมือนกันหมด มาสิเข้ามาโดนฉันกระทืบสินี่คอนเซปต์วงนี้ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสกิน WaVe Dark Currents Sinestrea นะครับโอ้โหน้องสวยมาก skin อลังการไปหรือเปล่าใครที่อยากได้นะครับผมราคาปกติอยู่ที่ 1,200 คูปองลดเหลือเพียง 699 นะครับตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมนะครับถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนใครที่อยากจะได้น้อง WaVe เนี่ยซื้อในช่วงเวลานี้รับรองของถูกและดีจริงๆและนอกจากสกินไอดอล5 ปีนะครับยังมีสกินอีก 2 ตัวนะครับมีน่านะครับแล้วก็ดีแลก2สกินนี้เนี่ยคุณไม่ต้องเสียสักคูปองเลยเพียงแค่คุณ login วันที่ 31 นี้เท่านั้นคุณก็จะได้ 2 สกินนี้ไปฟรีๆอย่าลืมมา login กันนะครับผมก็วันนี้มีเท่านี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับก็ฝากสกิน WaVe Dark Currents Sinestrea ไว้ด้วยนะครับเจอคลิปหน้าครับไปเลยคนบ๊ายบายสวัสดีครับ